สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรอีกนะคะ ในช่องของ P.แพร ชาแนล มื้อนี้แพรมีบักม่วงค่ะ บักม่วงสุก ก็คือซื้อบักม่วงมาแล้วทีนี้ก็บ่ได้เอะใจอะไรค่ะ ว่าเป็นบักม่วงสุกธรรมดานะคะ ทีนี้มาดมกลิ่นเบิ่งแล้ว มันเป็นบักม่วงแก้วบ้านเฮาค่ะ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่มากเลย ตอนที่เป็นหน่วยที่ยังบ่ได้ปอกให้เบิ่ง สีมันสวยมากเลยค่ะ ดมกลิ่นออกเลยเป็นกลิ่นแบบบักม่วงแก้วชัดๆ เลย ก็เลยดีใจ ก็เลยว่ามื้อนี้จะมากินอ่างหน้านะคะเนี่ย นี่เลยค่ะ บ่เว้าหลายค่ะ เดี๋ยวจะกิน เดี๋ยวแมงวันสิมาซอยกินค่ะ กินกันเลย หอมหวานค่ะ หวาน หอมหอมพี่น้อง หอมคัก อร่อย แซ่บกะด้อ คิดเห็นสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ เวลาฝนตก ช่วงบักม่วงสุกเนาะ แล่นไปหาเก็บเอาใต้ต้นค่ะ ซุมื้อนี้บ่มีค่ะ ตัดทิ้งหมดแล้ว โอ้ หอมมาก ฟิน มาเด้อจ้า มากินนำกัน หอม หอมหวาน หวานมาก เบิ่งติค่ะ ส่ำฝ่ามือแพร เบิ่งเด้อ หน่วยมันสิใหญ่ปานใด แบบ ปกติไปซื้อก็จะแบบได้แต่บักม่วงน้ำดอกไม้ คันซั้นก็แก้วขมิ้นจั่งซี้นะคะ อันนี้มันบักม่วงแก้วบ้านเฮาเนาะ แซ่บ หอม ต้องรีบกินค่ะ ต้องรีบกินค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาแย่ง เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะ เดี๋ยวขออนุญาตจับสองมือ เหลือตั้งสองมือแล้วทีนี้ แมงวันเริ่มมาแล้วค่ะ โอ้ย แสบกระดอก บ่ได้กินโดนแล้ว เคยเป็นบ่ค่ะ สมัยแต่กี้ตอนเป็นเด็กน้อย แก่นเหลือนี่ทุกคนจองค่ะ มื้อนี้แพรขอจองเด้อค่ะ แก่นมัน เดี๋ยวแพรจะแหนให้เบิ่งค่ะ ฟิน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แพรกินหมดแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แพรแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย